สอารักมานล่าปัดใจอยู่ได้มีเธอขอบคุณที่มาคอยพี่ป็นสู้ตู้ส้เต้สู้สู้สูวานุคาไหลก็ไม่ต้องวงอะไรตั้งมี ชาติก no huh ็พอนะไม่ต้อกแกเล่เพ่อนเกิดปีวชาธยาจะพบผาสาขานี่ได้ยินไหมยึดต่างอุตสาหกแกไว้ต้งมีคนยนกล้าวเกิดปีวิดีไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ตัวก็พูดใจกับเปใบเดียวจะไปจำจายนะเพื่อน <c oughs> อะไรของหมึงเนี่ย <c oughs> <c oughs> ไอ้เวย <c oughs> มีคนปล่อยกระแซว่ามึงไปแล้วเพื่อนกูใจคอไม่ดีพ่องเท้าด่คูนาไม่แก้เลยว่ะอดีคุณเบอร์เกอร์ครับสดีครับ <c oughs> ถ้ามันดูหน้าแก้ๆหน่อยดิ สวัสดีจนลานสวัสดีครับคุณลุงคุณลุงกล่องบอกว่าคุณลุงไม่อยู่แล้วอ่ะแกก็ไปเชื่อมันในดีมันมีคนมาบอกกูที่เลยเกิดอกูก็ไม่รู้นัน่นใครมันพูดยังงานล่ะไอ้นัทสันยังไงละ่ะไอ้นี่มันเด็กเลี้ยงไม่เชื่องบอกกูว่ามึงไปเลยเกิดกูจะไปไหนเล่ากูอยู่นี่ลูกลีลูกหล่น กูจะขี่ไปกระแพงแรกอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยมาทำอะไรอ่ะมาห้ามเลือดเนี่ยใช่ใจคอกูไม่ดีเลยเพื่อนเอางา้จะมาช่วยเลือดกูเนี่ยกูเป็นอะไรใช่ช่วยกูจริงอ่ะช่วยจริงนี่เพื่อนกูจริงใจกับมึงที่สุดเลยเกอเออกูมีเพื่อนอย่างมึงกูก็ดีใจว่ะเออนี่กูแบกกระเป๋าไปติด เนี่ยใส่ตะโงสตะเบียงใส่อาหารอะไรไปได้ในีเพียบเตรียมตัวแล้วเงียเรอะเตรียมตัวเลยพี่เฮ้ยจะไปห้ามึงโดยเฉพาะเลยเกิไปไหนน่ะไปห้ามึงดโดยเฉพาะเลยดัน,นที่ไหนที่ไหนกระแมงแซนโอ้ยซึ่งว่าร้องอยากไม่กรแมงแซนซ่องซ่มหวาน <h> นี่นะใช่ข้าวจั๊วหรืออะไรอะอ <laughs> ะ ไปดิรออะไรไปไหนอ่ะไปไหนอะครับเฮ้ยผมเหมือนรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันมีเห็นป่ะลงเป็นอะไรคะก็เห็นจังหวะที่มันเป็นอินพุตอินพุตแรกวะนะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวแกเลยพวกแกพวกแก๋ยวผมขึ้นโกลใหม่แบบ ผมขึ้นโกใหม่แป๊บหนึง่งตอนนี้ผมสใส่ใจะได้ที่งั้นผมผมขึ้นโกใหม่แป๊บนึงนะแปบ๊บนึงนะครับไม่มีอินพุตมันแบบวิสายตาไม่ค่อยจะดีสายตายัางไงล่ะพี่มองไม่เห็นความข้าวความข้าวเว้ยกูมองอยังไงก็ข้าวข้าวจัวบอะไเพือ่อน